ช่วงนี้เหลืองอร่ามครับ แนมไปทางใดกะมีแต่ดอกคูณนะครับ อยู่กับบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาครับ มื้อนี้มาออกปู่ตา ถึงฤดูไหว้ปู่ตานะครับ มื้อนี้ช่างเก่ง ถือโอกาสมาไหว้ปู่ตาออกหัวหมู เพื่อเป็นการเริ่มต้น ของการสร้างความอุ่นอกอุ่นใจนะครับ เนี่ย มื้อนี้มากันหลายอยู่ครับ มาช้ากว่าเขาจักหน่อยครับ สวัสดีครับ BW สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับป้า โอ้ เมลี่น้อย สาธุเด้อ
เรียนหนังสือเก่งๆ นะ
ครับ
บ้านกล้วยเว้ยเนาะ
ครับผม
เจอบุตร เจอบ้านกล้วย สัตว์บ้านกล้วยตัน
สาธุครับ แม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่จะเล่าร้องเพลง มอบูบลัง ขอบคุณครับ กวางเสียงน้ำปลาเก่ง กวางเสียงปลากระตุ้มไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
สัตว์แน่ๆ
จ้า
สัตว์ดาดา
สัตว์ดาดา
ก่อนเจริญ เจริญ
เลยม่วงจนสุดท้ายเน่า
ครับ สาธุครับ
อันอ่อน โรคภัยไข้เจ็บหายหาย
โรคออกไข้หายเจ็บเศร้าไข้เนาะ ความเจ็บอยู่ต้นไม้ ความไข้อยู่ทางหลวง ออเดอร์ ออเดอร์เนาะ อันแรกบืน อันแรกบืน อันแข็งแรง
ความเจ็บอยู่ต้นไม้ ความไข้อยู่ทางหลวง บรรยากาศเดินทางต่อครับ กลับบ้าน ไปเฮ็ดหยังกินเลี้ยงญาติผู้หลักผู้ใหญ่ อยู่กันที่บ้านตาโกนนะครับ มีบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับ ของหมู่บ้าน เป็นครั้งแรกในรอบ โอ้ ตั้งแต่เกิดมาครับ ตั้งแต่เกิดมานะครับ มื้อนี้สิมีภาพประวัติศาสตร์บันทึกจารึกไว้นะครับ เกิดขึ้นหว่าง 2-3 มื้อที่แล้วครับ หว่าง 2 มื้อไป มื้อนี้มื้อที่ 2 นะครับ นี่คือวัดบ้านตาโกนครับ เมื่อสักครู่ออกปู่ตา ไหว้ปู่ตานะครับ ของทีมงานช่างเก่งครับ นี่แหละ เห็นแวบๆ แล้วครับ นี่คือทีมงานครับที่มาสร้างประวัติศาสตร์ไว้ที่สี่แยกบ้านตาโกนนะครับ นะ ไล่มาจากทางวัดนะครับ ทางอนามัย ทาง อบต. ภาพประวัติศาสตร์เกิดขึ้นครับ ครั้งแรกที่สี่แยกบ้านตาโกน มีถนนลาดยางครับ ทั้งสี่ด้านครับ และนี่คือลาดยางใหม่ล่าสุดครับ ด้านหน้าครับ ป้ายหมอลำก็เต็มอยู่ น้องนิตอนนี้กำลังทำความสะอาดครับ ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางลาดยาง ภาพประวัติศาสตร์เนาะ ลาดยางเนาะ ตั้งแต่เกิดมาได้เนาะนี่เนาะ เออ ผู้เคยเปิดได้เนาะ ให้เก็บภาพด้วยอยู่ <laughs> จากร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ป้อมนะครับ ตั้งแต่น้อยๆ จนอายุปานนี้ครับ เพิ่งมีครับ ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี้ครับเนี่ย ยางมะตอยยังบ่อมน้ำนะครับ นี่ครับ ภาพฝนตกเมื่อคืนนี้ตอนตี 3 ตี 4 ครับ ลาดยางยาวไปพุ้นครับ บ้านตาดครับ ขอบคุณทีมงาน ผู้เพิ่นสร้างสรรค์ถนนหนทางให้ครับ เดี๋ยวสิออกซ้ายครับ ไปคอกงัว นี่แหละครับ ภาพประวัติศาสตร์ เก็บบันทึกไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่ง ว่าบ้านตาโกนเฮามีลาดยางแล้วเด้อ เดี๋ยวไปที่งานบ้านช่างเก่งต่อนะครับ ลุงกอบมาแต่ทางใดเนาะ แสงตะเว็นจ้า บรรยากาศ ทำอะไรกินกันนะครับ บิลลี่น้อย
สุดหล่อเว้ย ยายโทรมาเนี่ย
ได้จิลัดคงวะแน่เลย โตเลยไงแน่ โตตั้งแล้ว
ตั้งแล้ว เออ
เอาปีใจด้วย
ใจด้วย ด้วย
เออ มึงโตตลาดมึงโตมาเนี่ย
จะ 100 นะฮะ 200
เออ ไอ้ขัดรถพี่ว่า
ขัดรถยัง
เออ แล้ว เออ
โอ้ มาทางนี้เห็นไดโนเสาร์ครับนี่ เห็นไดโนเสาร์ก็คิดฮอดลูกสาวครับ น้องเนตต้าชอบมาก คันได้เดินทางมานำนะครับ ทางเขตพื้นที่ที่มีไดโนเสาร์นี่ ว้าว โอ้โห เพิ่นว่าเด้ เนี่ย ไดโนเสาร์ครับ กำลังกลับจากบึงกาฬครับ หลังจากที่ออกปู่ตาไหว้ปู่ตาของช่างเก่งสติกเกอร์ น้องมิลลี่นะครับ น้องแกล่ง น้องแกล่งก็ถือว่าโชคดี ได้ใบแดงนะครับ จับได้ใบแดงก็ขอให้ตั้งใจใช้ชีวิตในกรมกองนะ เพื่อเก็บเอาประสบการณ์นะครับ น้องปอด้วยนะ ปีนี้ก็ใกล้จบแล้ว กะบ่ได้ปิดคลิปครับ ก็เลยต้องมาปิดคลิปอยู่เส้นทางนี้ครับ กำลังกลับจากบึงกาฬครับ แล้วจากไหว้ปู่ตาก็เดินทางมาจังหวัดบึงกาฬนะครับ มารับผลิตภัณฑ์ในเครือนะครับ ก็ร่วม เขาเรียกว่าร่วมสมทบทุนนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานช่องบุญมาทีวี ได้กินข้าวกินน้ำแซ่บๆ ด้วยนะ ขอบคุณด้วยนะครับ มีโอกาสก็จังซี่ล่ะพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปัน เดินทางกลับนะครับ อันนี้มาปิดคลิปซื่อๆ พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านครับที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมให้กำลังแรงใจช่องบุญหลายสายยาว โดนๆ ได้ลงคลิปนะครับ ให้มีความสุขทุกคนทุกท่านก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ ลาไปซะก่อนครับ สวัสดีครับ